สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการสมัครบัตรเครดิตธนาคารทหารไทยธนชาตหรือว่า TTB นะครับโดยที่ไม่ต้องส่งเอกสารนะครับถ้าได้รับ SMS เชิญชวนจากธนาคารนะครับนี่คือตัวอย่าง SMS เชิญชวนจากธนาคารนะครับสมัครบัตรเครดิต TTB โดยไม่ต้องส่งเอกสารนะครับหากเพื่อนๆนะครับได้รับ SMS แบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครบัตรเครดิตโดยที่ไม่ต้องส่งเอกสารนะครับ สำหรับวิธีการสมัครก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป TTB Touch ทหารไทยธนชาตนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงที่บริการตรงรูปหัวคนตรงนี้นะครับ เลือกเมนูสมัคร เลือกบัตรเครดิตนะครับ เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการจะสมัครนะครับ กรอกข้อมูลรายได้และวิธีการชำระเงินจากนั้นให้กดถัดไปได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลเพื่อติดต่อจากนั้นนะครับให้กดถัดไป กรอกข้อมูลการทำงานอาชีพและสถานที่ทำงานนะครับจากนั้นให้กดถัดไป อัปโหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องเช่นหนังสือรับรองรายได้สลิปเงินเดือน สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราได้รับ SMS เชิญชวนให้สมัครบัตรเครดิตโดยที่ไม่ต้องส่งเอกสารนะครับ เราจะไม่เห็นเมนูอัปโหลดเอกสารนี้นะครับให้ผ่านได้เลยนะครับเพราะธนาคารจะอนุมัติภายในประมาณ10 นาทีนะครับจากประสบการณ์ที่ผมสมัครมานะครับแต่ตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก5 หรือ 6 วันนะครับเพราะว่า TTB มีลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยเกิดการล่าช้านะครับทำเครื่องหมายถูกต้องเพื่อแสดงความยินยอมเงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆนะครับจากนั้นกดถัดไป อ่านรายละเอียดการแสดงความยินยอมและเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตจากนั้นทำเครื่องหมายแสดงความยินยอมและกดยินยอมนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดในการสมัครว่าถูกต้องหรือไม่ และกดยืนยันคำขอสินเชื่อนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับเพื่อยืนยันการทำรายการสมัครบัตรเครดิตสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกลับมาที่เมนูหน้าหลักนะครับเพื่อตรวจสอบสถานะในการสมัครบัตรเครดิตนะครับให้กดตรงที่รูปหัวคนเหมือนเดิมนะครับ เลือกสถานะการสมัครนะครับ จากนั้น ให้เพื่อนๆนะครับเลือกสินเชื่อหรือว่าบัตรเครดิตที่เพื่อนๆสมัครนะครับที่ต้องการจะตรวจสอบสถานะนะครับ จากนั้นจะเห็นสถานะในการสมัครบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อต่างๆนะครับสถานะจะมีอยู่4สถานะด้วยกันนะครับ 1. ธนาคารได้รับใบสมัครของคุณเรียบร้อยแล้ว 2. อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลและเอกสาร 3. อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาใบสมัคร 4. เอกสารใบสมัครของคุณได้รับอนุมัติแล้ว ตัวอย่างในรูปภาพนี้นะครับ อยู่ในสถานะธนาคารได้รับใบสมัครของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใบสมัครของเราขึ้นสถานะเอกสารใบสมัครของคุณได้รับอนุมัติแล้ว ตามรูปภาพนี้นะครับ นั่นหมายความว่าบัตรเครดิตของเพื่อนๆนะครับ ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ธนาคารจะส่งบัตรเครดิตมาตามที่อยู่ที่เพื่อนๆสมัครเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเปิดใช้งานบัตรนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งานบัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ